สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปี2475สำหรับคลิปนี้ผมนำเนื้อเงินพิมพ์ธรรมดามารีวิวให้ชมกันนะครับพิมพ์ธรรมดาจะมีด้วยกัน3พิมพ์3บล็อกนะครับ3พิมพ์3บล็อกนะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ลึกสุดใน3พิมพ์นะครับพิมพ์ธรรมดาคือพิมพ์อะไรพิมพ์ธรรมดาก็คือพิมพ์ที่ไม่ปั๊มชื่อด้านหลังนะครับเป็นส่วนในเหรียญที่ผมเอารีวิวเนี่ยเป็นพิมพ์ลึกที่สุดนะครับใน3พิมพ์นะครับมาชมเหรียญจริงกันนะครับ เหรียญจะสังเกตได้นะครับจากปลายพระเกศาลงมาพื้นผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับตะแคงเหรียญจะเจอเส้นขนแมวแบบนี้นะครับอันนี้คือขนแมวนะครับ คือขนแมวไม่ใช่รอยขีดข่วนนะครับเป็นขนแมวจากบล็อกพิมพ์มานะครับมันเป็นการแสดงว่าเหรียญเขาอัดมาปั๊มพิมพ์มาลึกชัดเจนนะครับติดขนแมวมาด้วยนะครับย้ำนะครับไม่ใช่รอยขีดข่วนเป็นเส้นขนแมวที่ติดมากับบล็อกนะครับเป็นการแสดงถึงความละเอียดนะครับของเหรียญการอัดปั๊มพิมพ์ความคมชัดของเหรียญนะครับ มาดูนะครับพระพักตร์ องค์พระประมาณนี้นะครับ หน้าตาองค์พระประมาณนี้นะครับเครื่องฉลององค์คมชัดลึกอย่างนี้นะครับ นี่คือพิมพ์ลึกนะครับ1ใน3พิมพ์นะครับ1ใน3พิมพ์ของพิมพ์ธรรมดาที่ไม่ปั๊มชื่อนะครับ เป็นพิมพ์ลึกนะครับดอกไม้คมชัดผิวเหรียญเรียบตึงมีขนแมวอย่างนี้นะครับจุดจ่ายตังส่วนตัวของผมเองก็คือเส้นขนแมวบนพื้นเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะนี่คือขนแมวนะครับ ผมเอาไว้ดูเป็นจุดจ่ายตังส่วนตัวของผมเองนะครับใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับส่วนอื่นผมแทบไม่ค่อยได้ดูนะครับถ้าตะแคงเหรียญแบบนี้แล้วเจอขนแมวนะครับผมจ่ายตังทันทีนะครับสำหรับความรู้ของผมเองนะครับส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ หนาลึกคมชัดนะครับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับเรียบตึงผิวเหรียญนะครับเนี่ยผมก็จะพูดประมาณนี้แหละครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่เอาไว้จ่ายตังในส่วนตัวของผมเองนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับหน้าตาองค์พระนะครับ ขอบตัด นี่นะขอบตัดเรียบแบบนี้นะขอบตัดกระบอกนะครับด้านหลังจะไม่ปั๊มชื่อนะครับก็คือพิมพ์ธรรมดาแบบนี้เขาจะไม่ปั๊มชื่อนะครับ เห็นขนแมวไหมครับผมว่าเลนผมทำงานดีสำหรับคลิปนี้ขนแมวแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเองผมจ่ายตังค์เลยนะถ้าตะแคงเหรียญเจอขนแมวแบบเนี้ยนี่นะครับเอาเป็นความรู้กันได้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งสะสมเข้าใหม่เซียนหลายท่านเอาความรู้ผมไป จับเช่าหา ปล่อยบูชา กันได้หลายตังค์แล้วนะครับใช้ความรู้ของผมนี้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะน้องๆนะครับ นี่คือยันมรรคมีองค์8นะครับด้านหลังนะครับ โอเคเนาะสำหรับพิมพ์นี้ ชมกันที่บล็อกสุวรรณประดิษฐ์นะครับเป็นเนื้อเงินบล็อกสุวรรณประดิษฐ์นะครับ หน้าตาองค์พระประมาณหน้าแบบนี้นะครับหน้าแบบนี้จะมีทั้ง ปั๊มชื่อด้านหลังและไม่ปั๊มชื่อด้านหลังนะครับหน้าแบบนี้จำหน้ากันไว้นะครับ จะมีทั้งปั๊มชื่อและไม่ปั๊มชื่อด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ผมว่าคลิปนี้คลิปถ่ายมาค่อนข้างชัดนะครับกล้องถ่ายมาค่อนข้างชัดจากปลายพระเกศาลงมาประมาณนี้นะครับหน้าตาองค์พระนะครับ ดอกไม้คมชัดลึกนะครับแบบนี้เนาะ มีน้ำทองนะครับขึ้นบางๆนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ นะครับ เครื่องฉลององค์คมชัดจะสังเกตตรงหน้าอกองค์พระตรงที่ผมโฟกัสไว้นี่นะ มีขนแมววิ่งอยู่ 3-4 เหรียญนะ 3-4 เส้นนะครับ 3-4 เส้นตรงองค์พระนะครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์ของผมนะผมดูตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆแฟนเพจจำกันไว้นะครับ จุดจ่ายตังค์ส่วนตัวผมเองผมก็ดูตรงนี้แหละ ส่องแล้วมีขนแมววิ่ง 3-4 เส้นตรงนี้ผมก็จ่ายตังค์เลยนะครับเอาเป็นความรู้กันนะครับผมไม่ห่วงความรู้นะครับ ไปจับเช่าซื้อกันได้เลยนะครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับดอกไม้คมชัดผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ตรงมุม9 นาฬิกานะครับว่าสุวรรณประดิฐอย่างนี้นะครับนี่เลยครับนี่บล็อกเหรียญนี้สวยนะครับอยู่ มีน้ำประกายน้ำทองขึ้นด้วยนะครับนี่นะครับมีลุงม่วงบางๆด้วยนะครับนี่คือสุวรรณประดิษฐ์นะครับ เนี่ยตะแคงเหรียญดูจะเจอขนแมวอย่างเงี้ยเนี่ยสุวรรณประดิษฐ์เขาจะชัดนะครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะผมเอาไว้เป็นจุดจ่ายตังค์ส่วนตัวผมเองนะครับ คุณที่ติดตามคลิปกันมานะครับสำหรับคลิปหน้ามีความรู้ใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาแชร์กันอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับสวัสดีครับ